ทำชั่วคนเชื่อง่าย แต่ทำดีต้องใช้เวลาพิสูจน์ ต่อไปเป็นรายการเยาวชนยุคพอเพียง จากภูผาฟ้าน้ำเจ้า
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ กลับมาพบกับรายการเยาวชนยุคพอเพียงกันอีกครั้งนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับการบูรณาการของนักเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำฝ่ายชาย ที่ได้ฝึกวิชาช่างไปกับการสร้างโรงเก็บฟืนด้วยสองมือของน้องๆ โดยมีครูรุทนสู้เป็นผู้ดูแล เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันนี้น้องๆมาทำอะไรกันคะเนี่ย
ครับมาขนอิฐครับ ครับก็ขนอิฐไปวางกองไว้ข้างตึกครับ เวลาจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรสักอย่างนะครับเนี่ยครับ
มาทำงานเช้านี้รู้สึกยังไงบ้างคะเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยครับ แล้วก็ ขี้เกียจนิดนึงครับ แต่ว่าก็ทำได้ครับ
อืมแล้วเราฝืนความขี้เกียจได้ยังไงคะ
ก็ พยายามฝืนเอาละครับ แต่ว่าก็ไม่อะไรมากหรอกครับ
อืมทำไมเราถึงมีความยินดีคะ
เพราะมีเพื่อนมาช่วยครับ ถ้าไม่มีทำคนเดียวผมก็ไม่ทำหรอกอดทนฮะในการยกหินหนักๆครับ ประทับใจเพื่อนๆ แล้วก็รุ่นพี่ศิษย์เก่าทุกคนที่มาช่วยงานฮะขยันดี
ครับผมก็ทำงาน ครั้งนี้กับน้องก็ ดีครับน้องๆก็ถึงจะต้องว่าเป็นว่าแรงบ้างแต่ก็ทำงานกันได้ดีครับก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งของผมครับรู้สึก ดีใจครับแล้วก็รู้สึกเห็นใจครับเพราะว่า จานเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะครับ น้องก็ บอกยากอยู่ครับ ต้องมีรุ่นพี่มาคุมหัวคุมท้ายอีกทีนึงก็ปากด่าบ้างครับ ให้ น้องกระตุ้นบ้างเล็กน้อย 2% ก็ยังดีครับผมครับเท่านี้ครับ ผมว่าน่าจะเป็นวิชาการงานกับสุขศึกษามากกว่านะครับเพราะว่าการงานก็คือการทำงานสุขศึกษาคือการป้องกันตัวเองจาก การที่ไม่โดนอิฐทับนิ้วทับมือกับสิ่งมีชีวิตที่มีพิษแบบตะขาบนี่ครับก็ระมัดระวังกันบ้างน้อง ก็ดีครับผมวันนี้ก็ เรื่องสภาวะจิตใจก็ดีครับไม่ได้โกรธน้องเลยครับก็เข้าใจที่น้องเป็นครับ น้องๆก็ประทับใจครับผมที่ช่วยงานจานทนได้ดีครับ ถึงแม้ว่าน้องจะมีหยุดทำงานบ้างก็เข้าใจครับเพราะว่าน้องเป็นม.ต้นเราเคยผ่านประสบการณ์ความขี้เกียจมาแล้วเราก็ขี้เกียจจนถึงปัจจุบันนี้แต่ก็ต้องมาดไว้ก่อนครับเพราะอยู่ม.ปลายแล้ว <laughs> มันก็ต้องขยันให้น้องเห็นว่าเราถ้าเราขี้เกียจน้องก็จะขี้เกียจตามครับมันเป็นแรงหมู่ของรุ่นพี่ที่ต้อง นำรุ่นน้องไปสู่ทางที่ดีครับถ้าไม่ดีน้องก็จะแย่แล้วมันก็จะแย่ลงเรื่อยๆครับ
ก็ เชื่อมเหล็กครับ แล้วก็ทีแรกก็ผสมปูน ทำโรงเก็บฟืนครับ ได้เรียนรู้ หลาย ๆ อย่างครับ เช่นวิธีการผสมปูนอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็มีความยากตรงที่ว่าเราก็ต้องฝึกจนชำนาญครับ ถ้าไม่ชำนาญมันก็จะติด ๆ ครับ ติด ๆ ขัด ๆ ครับ ก็ความใจเย็นครับ มือก็ต้องเบา ถ้ามือหนักก็เหล็กก็จะทะลุครับ ก็ควรป้องกันครับ ใส่พวกรองเท้าหรือถุงมือครับ แล้วก็ใส่แว่นนะครับ รู้สึกสนุกครับ ก็ เพิ่งออกจากกักตัวมาก็ได้ทำงานกับเพื่อนก็มีความสุขครับ ก็ประทับใจเพื่อนทุกคนครับ ช่วยกันทำงานดีครับ
น้อยทำงานมาเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ว
ประมาณ10กว่าวันแล้วครับ อ๋อก็ไม่ยากครับ ก็ทีแรกก็ขุดหลุมแล้วก็วัดระยะ แล้วก็ ฝังเสาครับ แล้วก็เอาปูนหล่อเสาขึ้นคานแล้วก็วางแผ่นเหล็กครับ อ๋อ ก็ได้พัฒนาฝีมือในการเชื่อมไปเรื่อยๆครับ ครับ ก็ประทับใจลุงทนสู้ครับ ก็อาแกก็สอนดีครับ สอนทุกอย่างครับ เช่นการตัดเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ วิธีการตัด ให้ปลอดภัยครับ ให้ฝึก ขืนใจตัวเองครับ ไม่ต้องตามใจครับ เพราะว่าถ้าตามใจแล้วมันก็จะเสียคนครับ
วันนี้ผมมาขนอิฐครับ ไปไว้ที่โรงฟืนที่กำลังจะสร้างครับ ไปถม ให้มันสูงชิดพื้นโรงฟืนครับ ได้ออกแรงดีครับ ถึงงานมันจะรู้สึกไม่หนักนะครับก็ได้แบบยกแล้วก็เข็นไปนู่นไปนี่ไปนั่น ก็เมื่อยอยู่ครับ ก็ได้เรียนรู้ การทำงานเช่น การใช้แรงยังไงให้ถูกต้อง การถ่วงน้ำหนักรถครับ ให้เป็นจุดศูนย์กลางครับ จะได้ ไม่ลำบากในการเข็น ก็รู้สึกดีครับ มีคนมาคอยช่วยครับ ถ้าทำคนเดียวก็คงเหนื่อยฮะงานก็จะเสร็จได้ยาก
แล้วเราได้ถือศีลห้าไหมคะในการทำงานครั้งนี้
ก็มีบ้างครับ พวกมดพวกแมลงอะไรก็มันไม่ฆ่า ก็ปล่อยมันไปครับ ไม่ยุ่งกับชีวิตเขา ก็เรารู้ว่าสัตว์เขาก็รักชีวิตของมันเองเขาไม่อยากตายครับ ประทับใจเหรอครับ ก็ ทุกคนครับ แล้วก็ตัวเองก็ได้พัฒนาในการทำงานครับ
อยู่ที่นี่มาเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างคะ
ก็หลายอย่างครับ ความขี้เกียจก็ลดลงนิดหน่อย เพราะว่าเราก็ มีความกระตือรือร้นมากขึ้นครับ เพราะครูครับครูทำ แบบ ทำให้เรามีความกระตือรือร้นในการทำงานในการตื่นเช้า อะไรอย่างนี้ครับ
ของผมก็มีไม่เยอะแหละ ก็ไปอยู่นี่ก็ดีขึ้นกว่าอยู่บ้าน เพราะว่าอยู่นี่ก็มาถือศีลนะ อยู่บ้านก็ลีทิ นอนนอนนอนเช้า กลางคืนตื่น อยู่นี่กลางคืนนอนตอนเช้าตื่นฮะ แล้วก็ได้ตื่นแต่เช้าครับ แล้วก็ร่างกายก็จะแข็งแรง แล้วก็ทีนี้ก็ขี้เกียจน้อยลง เพราะว่าเห็นอาแกทำงานหนักอย่างเนี้ยก็เห็นใจแก ก็เพราะว่ามาอยู่นี่ มีครูลุนะครับเป็นคนพาทำครับ และทีนี้พอเราทำแล้วเราก็เห็นอาแกทำครับ พอเห็นว่าอาแกทำงานหนักหรือทำงานเหนื่อยเราก็ เห็นใจครับ เราก็เลยต้องทำตามครับ แล้วก็ไม่ให้อาแกสอนยากครับ แล้วเราก็ได้พัฒนาตัวเองไปด้วยครับ
เราคิดว่าการงานอาชีพที่เราได้ฝึกเนี่ยค่ะเราจะเอาไปใช้ในอนาคตได้ป่ะ
ได้ครับ ยังไงก็ได้ครับ เพราะว่าอาทนก็สอนทุกอย่างนะครับ เราก็แค่ต้อง ทำตามแค่นั้นเลยครับ ได้รู้ว่า เวลามีเพื่อนหรือรุ่นน้องอะไรประมาณนี้มา อะไรทำให้เราโมโหอะไรประมาณนี้ครับ ลุงก็จะสอนว่า ถ้าเราโตกว่าเราก็จะยอมเป็นครับ ถ้าเรายังเป็นเด็กอยู่เราก็จะไม่ยอมเขาครับ ยากมากครับ เพราะว่าบางทีก็คุมได้ บางทีก็คุมไม่ได้ครับ เพราะว่า เราก็ยังไม่เก่งพอครับ ผมก็ว่าจะเรียนที่นี่ต่อไปครับ เพราะว่าเรียนแล้วมันก็รู้สึกสนุกดีครับ แล้วก็ เน้นเรื่องศีลกับเป็นงานครับ ให้เราทำงานเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ให้เรียนรู้ด้วยตนเองครับทำทุกเวลาครับ ให้ระวังศีลอยู่ตลอดเวลาครับ มาอยู่นี่ก็กินมังสวิรัติครับ ก็ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ครับ ก็ชัดเจนในตัวเองเรื่อง หลาย ๆ อย่างครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าอยู่บ้านครับ
อาจจะเรื่องการ อยู่วัดครับถ้าเราอยู่วัดเราก็ จะดีครับ ถ้าเราอยู่บ้านเราก็จะ อยู่ไปวันๆครับ ไม่ได้ทำอะไร หายใจทิ้งไปเปล่าๆครับ
ทำไมเราถึงอยากเป็นคนมีคุณค่าล่ะครับ
ก็ถ้าเราไม่มีคุณค่าเราก็ไม่รู้จะเกิดมาทำไมครับ งานที่มีคุณค่าก็ต้อง ทำ เราต้องใช้ ปัญญาแล้วก็แรงคู่ไปด้วยกันครับ ลุงก็ถึงแม้เด็กจะดื้อลุงก็ยอมทนไปครับ ถึงแม้เด็กจะพูดยากอะไร ทำอะไรไม่ฟังลุงก็จะทำเองว่าทำให้เป็นตัวอย่างบ้างครับ
ตอนนี้ทางชุมชนของเราก็กำลังมีกิจกรรมก่อสร้างนะครับ กำลังจะทำโรงครัวใหม่ แล้วก็มีโรงฟืน อยู่ใกล้ๆกับโรงครัวด้วย ช่วงนี้ก็รอการก่อสร้างโรงครัวก็มีโรงฟืนเล็กๆที่ให้เด็กๆช่วยกันได้สร้างได้ฝึกฝีมือนะครับใน ทางการช่างเนาะ เด็กๆที่มีความรักใน อาชีพช่างนะอยากฝึกฝีมือตัวเองครับก็ได้มีโอกาส ได้ฝึกฝีมือของเราก็ไม่เร่งรีบครับทำไปเรื่อยๆครับ มีทั้งการเชื่อมการลงเสาครับการตัดเหล็กนะครับ แล้วก็ ต่างๆนานานะครับเด็กๆก็จะได้ฝึกการใช้เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ด้วย วัตถุประสงค์การเรียนรู้ของเรานะครับเราเป็นโรงเรียน สมาสิกขานะครับก็จะ ฝึกให้เด็กรุ่นใหม่เยาวชนคนรุ่นใหม่มีจิตอาสา ครับด้วยการฝึกเรื่องของการเป็นงาน งานที่ทำก็เป็นงานที่เกี่ยวเนื่องกับชุมชนที่ชุมชนได้รับประโยชน์นะครับเขาก็จะได้ฝึก ตอบแทนชุมชนนะครับที่ให้ความรู้ ให้ได้เป็นสถานที่ในการศึกษาและเรียนนะครับ ให้เขาได้มีองค์ความรู้ขึ้นมาแล้วก็พัฒนาตัวเอง ให้เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็นำความสามารถ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนของตัวเองด้วยแล้วก็กับตัวเขาเองด้วยนะครับ แล้วก็เราก็เล็งเห็นว่าทุกวันนี้เด็กวัยรุ่นไม่ค่อยจะใส่ใจในเรื่องของการงานเนาะว่างๆก็จะอยู่กับโทรศัพท์มือถือเทคโนโลยีแล้วก็กิจกรรมอื่นๆที่บางทีก็ไม่เป็นสาระประโยชน์เท่าไหร่ ครับแต่การที่มาเรียนสมาสิกขาเนี่ยเรามีชั่วโมงการฝึกในเรื่องของการเป็นงานที่ฝึกให้เด็กเนี่ยได้ใช้ศักยภาพของความเป็นวัยรุ่น ที่เป็นประโยชน์ ทั้งกับตัวเขาเองด้วยแล้วก็กับชุมชนสังคมรอบข้างด้วยแล้วก็เชื่อว่าวิธีการฝึกแบบนี้เนี่ย ในอนาคตเขาก็จะมีความอดทนที่มากขึ้น รู้จักการงานที่เป็นประโยชน์รู้จัก สร้างคุณค่าให้กับตัวเองแล้วก็สังคมโดยส่วนรวมนะครับถ้าเราสามารถฝึกคนแบบนี้ได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็เชื่อว่าสังคมเราประเทศเราก็คงจะพัฒนาไปในทางที่ถูกที่ควร อย่างกับ ที่ ชื่อของโรงเรียนเราที่เรียกว่าสัมมาสิกขาครับเป็นการศึกษาในทางที่ถูกต้องถูกตรง ประโยชน์ก็หนึ่งก็คือเราก็ได้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ว่ามาทั้งหมดนั่นแหละให้กับเด็กๆจริงๆโดยส่วนตัวก็ไม่ได้เป็นช่างนะครับแต่ว่าอาศัยการสังเกตครูพักลักจำ แล้วก็ อาศัยการ เรียกว่าเรียนรู้ซึ่งกันและกันเด็กก็มีความรู้มาส่วนหนึ่งเราก็มีความรู้มาส่วนหนึ่งเอาความรู้มาผสมผสานมาแชร์กัน มาร่วมกันก็ทำออกมาเป็นชิ้นงาน แม้จะไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันก็เป็น ผลงานที่มาจาก การร่วมกันคิดร่วมกันทำเด็กก็มีส่วนร่วมผู้ใหญ่ก็มีส่วนร่วมเขาก็มีความสุขที่เขาได้ทำคุณประโยชน์ ให้กับชุมชนนะครับเราก็ได้ฝึกเรียนรู้ความชำนาญในงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ การทำงานร่วมกันก็ทำให้เราได้เรียนรู้จริตนิสัยของเด็กแล้วก็มีโอกาสได้บอกเด็กๆเวลาที่ทำงานไปแล้วไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะมีความรู้สึกท้อ เหนื่อยแก้ปัญหาไม่เป็น เราก็ได้ถ่ายทอดวิธีการแก้ปัญหาให้ ควรคิดยังไงควรทำใจยังไง ควรปรับ แผนการทำงานยังไง บางทีเนี่ยถ้าพูดธรรมดาเนี่ยพวกเธออาจจะไม่รู้สึกว่ามันต้องระวังนะ มันต้องแบบอย่าประมาทนะ อะไรทำนองนั้นอ่ะ ด้วยน้ำเสียงด้วยลีลาเราก็แล้วแต่เด็กจะรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนไม่จริงจังเหมือนไม่เอาจริงเอาจังบางทีก็มี acting บ้างทำเสียงให้มันดูดังๆดูจริงจังบ้าง เด็กก็จะรู้สึกว่าอันนี้คงจะต้องระวังแล้วนะอะไรเงี้ย ก็มีบ้างอย่างนั้นก็มีบ้างแต่ว่า ถ้าจะต้องใช้อารมณ์หรือว่าใช้น้ำเสียงเนี่ย มันมีความรู้สึกว่า ถ้าเราทำไปเนี่ยบางทีเด็กเขาไม่ได้แยกแยะไง ว่าอันไหนจริงไม่จริงอันไหน ใช่ไม่ใช่เนี่ยบางทีเขา อาจจะซึมซับอารมณ์ที่มันดู ใช้แต่อารมณ์ในการทำงานอ่ะ ก็อาจจะทำให้เด็กเขารู้สึกว่าอันนี้มั้งคงเป็นวิธีการที่ถูกต้องเราก็ไม่อยากให้เด็กไปซึมซับตรงนั้นเราจึง ไม่แสดงออกถึงอารมณ์ที่เรียกว่าเอาอารมณ์เป็นใหญ่ในการทำงาน จะพยายามที่จะระวังตัวเองไม่ให้เด็ก ได้สัมผัสกับตรงนั้นแต่ทุกครั้งที่จะแสดงออกแบบที่ว่าเรามาเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีการ acting อะไรเนี่ย ก็จะมีการบอกเด็กล่วงหน้าหรือไม่ก็เมื่อเวลาผ่านไปแล้วพอเหตุการณ์เปลี่ยนไปปั๊บมีการสรุปกันก็จะบอกเด็กว่าที่แสดงไปเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเจตนาอย่างงี้งี้ เด็กก็จะเข้าใจว่าอ๋อเราไม่ได้โกรธเราไม่ได้ถือสาไม่ได้โมโหแต่ที่ทำไปอย่างนี้เพราะว่าเธอเนี่ยอารมณ์เธออยู่ในขณะนั้นขณะนั้นอยู่ในภพอยู่ในความไม่รู้ต้องกระแทกนิดนึงให้เธอได้เข้าใจว่าอันนี้มันต้องขนาดนี้นะ เพื่อให้เด็กได้เข้าใจแต่เราไม่ได้โกรธไม่ได้ถือสาไม่ได้จะเอาเป็นเอาตายกับเด็ก อันนี้คือวิธีการสื่อเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เข้าใจเจตนารมณ์เราที่เราต้องการสื่อและไม่ให้เด็ก รู้สึกถึงว่า มันต้องใช้อารมณ์ในการบังคับขู่เข็นกัน เด็กถ้าเราได้ ให้การศึกษาในทางที่ถูกนะครับ แล้วก็ค่อยๆให้ความรักเขา ให้ความเข้าใจเขาให้เวลาเขาได้ฝึกฝนตนเองเนี่ย เขาก็จะค่อยๆค่อยๆเรียนรู้จากสิ่งที่เราบอกนี่แหละครับความใจเย็นความอดทน ความเคารพในผู้อื่น ความเกรงใจครับผมความเกรงใจต่อคนรอบข้างทั้งต่อเพื่อนด้วยกันทั้งต่อครูต่อชุมชนต่อพ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ให้รู้จักหน้าที่ของเขาเอง ที่เขาควรมีควรเป็นในฐานะที่เขาอายุเท่านี้เป็นนักเรียนเป็นลูก เป็นลูกศิษย์เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยเขาได้รู้หน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ถูกต้อง ครับเขาก็จะ รู้จักคุณค่าของความเป็นคน ครับให้สมกับที่เขาได้มาเจอศาสนาเนาะได้มาเรียนรู้ธรรมะที่ถูกต้องจากหลวงปู่ ให้เขาได้เข้าใจคุณธรรมตรงนี้ให้มากขึ้นแล้วก็ทำตัวเขาเอง ให้เป็นคนที่มีคุณธรรมสมกับคำว่านักเรียนสมาสิกขา
ลูกแรงองอาจพยอง ลอยบินตามฝูงแรงไป ขอบฟ้ากว้างไกลเพียงใด ไม่หวั่นไหว ลูกแรงจะบินตามฝัน ลอยบินตามฝูงให้ทัน จะยากเพียงใดฝ่าฟันเผชิญกับปัญหา บินต่อไป ให้สุดใจ บินต่อไป ให้สุดใจ